รู้สึกอะค่ะ
รู้สึกยังรู้สึกไง
เย็น
เย็น จำไว้นะ ผีมันอยู่ในนี้ ตอนนี้ผีมันผ่าร่างหนูอยู่นะ พอหมอปลาเอามือออกจากศาลพระภูมิอะ ร่างหนูก็จะปกติ หายยัง
หายแล้ว
หายแล้วนะ เดี๋ยวหลายคนว่าหมอปลาเล่นกลหรือเปล่าผมบอกว่าผมไม่เล่นกล ถ้าตรงไหนมันมีผีเนี่ยถ้าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ร่างคนเนี่ย ผมก็เอาสายสิญจน์เนี่ยโยงกับวัตถุสิ่งนั้น และเอาไปพัน บริเวณร่างกายของผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ ถ้ามันมีผีเนี่ยมันก็จะมีพลังงานบางอย่างผ่านร่างบุคคลนั้นเมื่อกี้ครั้งแรกผมจับสายสิญจน์ข้างน้องน้องก็รู้สึก มาจับตัวศาลพระภูมิแทนน้องก็รู้สึกอีกแล้ว และรู้สึกไวกว่า สัมผัสสายสิญจน์ตรงปลายน้อง ตอนนี้ปกตินะ
ปกติค่ะ
โอเค นี่แหละครับ ถามว่าทำไมผีมันถึงอยู่ในศาลพระภูมิบ้านหลังนี้ ก็บ้านหลังนี้ศาลเขาเนี่ยอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดี ผีมันก็คิดว่านี่คือที่อยู่ของมัน มันเกิดจากตรงนี้ จุดที่ผมเจอผีก็คือ ศาลพระภูมิแล้วจะต้องแก้ไขอย่างไร ถ้าแก้ไข ทุบทิ้งนะครับ แล้วก็ไม่จะไปตั้ง เจ้าที่มันคือตัวของคนในครอบครัวพี่เอง ที่พี่สงสัยว่า พี่ไปเก็บของเก่ามา อะไรก็ดีของพี่อะ พี่ไปสักยันต์ไปสักน้ำมันมา หรือพี่ไปรับขัน ไอ้สามอย่างที่พี่สงสัยเนี่ย ตรงนั้นพี่คลายข้อสงสัยไปเลย มันไม่มีผลที่ทำให้พี่เนี่ยชักแบบหาสาเหตุไม่เจอ แต่ไอ้ตรงทางสามแพร่งอ่ะพี่ก็จะต้องไปเอากระจกกับแปดเหลี่ยมไปติดตรงจั่วบ้านเพื่อให้สะท้อนไปตรงทางสามแพร่ง ส่วนไอ้เรื่องศาลที่เราจะทำลายเนี่ยพี่ไม่ต้องทำเพื่อนผมเป็นคนทำ เดี๋ยวมันเป่ายิงฉุบกันเองว่าใครจะทำ
ปางั้นเดี๋ยวเราขอทุบเองแล้วกัน
ทำไมอะพี่นัท
ทำเพื่อน้องแอม
อ่ะ
แบ่งหน้าที่กันทำ
ทุบเลย
มันบอกมันจะทุบ
อย่าเพิ่งทุบเอาพ่อมันผูกแทนลูกทีเนี้ยเอาพ่อมานั่งเลย
กูจะนั่งดูแลแอม
เตรียมข้าวของมาทีมงานจะข้าวของมาเลย
เป็นไง
ยังถีบให้ศาลล้มนะเงี้ยเงี้ยไม่รู้